สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Design by AJPelectronic นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทำวงจรนับคะแนนนะครับที่มีขนาด 2 หลักนะครับ โดยใช้หลอด LED มาทำเป็นตัวเลขนะครับ ซึ่งมีความสูงประมาณ 7 นิ้วนั่นเองนะครับ วงจรเราก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนกล้องนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สามารถกดขึ้นกดลงได้ครับ ครับประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากทำเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ไปรับชมได้เลยครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็นำแผ่นทองแดงนะครับ มาทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จะได้บัดกรีได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ใช้ R10K โอห์มนะครับจำนวน 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ควบคุมสวิตช์ครับ แล้วก็ใส่ซ็อกเก็ตนะครับ 20 ขานะครับ โดยการหันรอยแหว่งลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็ใส่ pot สำหรับตัวเลขหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ โดยหันรอยแหว่งเข้าหากันนะครับ จากนั้นนะครับก็นำสวิตช์มาใส่ปุ่มนะครับ จะใช้สีอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็วางลงบนบอร์ดได้เลยครับ แล้วก็ใช้ capacitor นะครับ 220 ไมโครฟารัดนะครับ โดยหันขั้วลบไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็นำ 7805 นะครับ ประกอบเข้ากับ heatsink นะครับ แล้วก็วางตามคลิปที่ผมทำไว้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็บัดกรีขั้วบวกขั้วลบให้เรียบร้อยนะครับ โดยเส้นสีแดงจะเป็นขั้วบวกนะครับ ใช้ 12 โวลต์นะครับ ส่วนเส้นสีดำจะเป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็นำ IC นะครับ controller นะครับ มาประกอบลงนะครับ โดยหันรอยแหว่งลงมาด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับก็นำตัวเลขขนาด 7 นิ้วมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ส่วนการทำตัวเลขขนาด 7 นิ้วเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ดูทีหลังนะครับ การต่อวงจรนะครับก็คือจะต้องต่อสายแพรเข้ากับด้านหลังของตัวเลขทั้ง 2 หลักนะครับ แล้วก็นำมาต่อบนบอร์ดได้เลยครับ โดยฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นหลัก 10 นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นหลักหน่วย จากนั้นนะครับเราก็นำสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ มารวมกันให้หมดนะครับ คือเส้นสีดำก็คือประกอบกัน 3 แผ่นนะครับ เส้นสีแดงก็ประกอบกัน 3 แผ่นนะครับ แล้วก็ต่อ power supply ใช้งานได้เลยครับ ครับเมื่อเราประกอบอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะได้วงจรนับตัวเลข 2 หลักที่มีตัวเลขขนาด 7 นิ้วนะครับ ที่แสดงผลเป็นหลอด LED นะครับ คราวนี้เวลาเราจ่ายไฟให้มันนะครับ ก็จ่ายไฟที่ไฟบวกแล้วก็ไฟลบนะครับ แหล่งจ่ายไฟของผมใช้ผมจะแนะนำนะครับ 12 โวลต์ 5 แอมป์ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้เป็น 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดูเลยนะครับ เมื่อเวลาเราเสียบปั๊บนะครับ ตัวเลขที่พร้อมใช้งานมันจะขึ้นเป็น 002 ตัวนะครับ ถ้าขึ้นเป็นตัวอื่นแสดงว่าเราบัดกรีผิดนะครับ หรืออาจจะลืมบัดกรีในส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ ต้องเช็คนะครับ คราวนี้วิธีการทำงานของมันนะครับ ปุ่มเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ปุ่มตรงนี้นะครับ 2 ปุ่มตรงนี้ ตัวนี้ปุ่มกดขึ้นนะครับ ผมกดขึ้นนะครับ กดค้างได้นะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปุ่มปบลงครับ ขอไปพูดผิดกูปุ่มกดลงโอ้ยลิ้นพันกันโอเคนะครับ กดลงนะครับ กดลงไปเรื่อยๆครับ จนถึง 00 นะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้คะแนน 95 เราไม่ต้องกดขึ้นไปนะครับ เราก็กดถอยหลังได้นะครับ ก็เป็น 95 คะแนนนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดขึ้นกดลงได้ครับ วนกันไปได้เรื่อยๆนะครับ การทำงานก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะสรุปคร่าวๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อเราจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้ามานะครับ ก็จะผ่านตัว 7805 ตัวนี้จะ นะแปลงแรงดันให้เหลือ 5 โวลต์เพื่อที่จะให้เหมาะกับ IC controller ของเรานะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสวิตช์ขึ้นลง 2 อันนะครับ ในการควบคุมนะครับ แล้วก็มีสายแพรส่งสัญญาณนะครับ มาแต่ละหลักนะครับ ส่งมาหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ส่วนหลอด LED เนี่ย ถ้าสมมติอยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าเราจะต้องเปลี่ยนค่า R นะครับ R ที่ผมพูดถึงณที่นี้คือ RB นะครับ พอดีผมแนบไฟล์รูปภาพไว้ในใต้คลิปแล้วนะครับ RB อย่างเช่นสีเขียวนะครับ เราเปลี่ยน RB เป็น 1K นะครับ สีแดงนะครับ RB เป็น 220 โอห์มนะครับ ส่วนสีส้มเนี่ยจะใช้ประมาณ 150 โอห์มนะครับ ตัวนี้การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าประกอบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบก็ติดตามกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ